สวัสดีครับ มาเบิ่งไร่เบิ่งนาครับ ว่ามีน้ำมีน้ำขังอยู่ครับ ใส่เบ็ดกบเด้อครับกบหลาย <laughs> ปีนี้เขาเพิ่นถอกน้ำมาซะสิพามาเบิ่งต้นไม้ที่ปลูกไว้เมื่อสี่เดือนที่แล้วมาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดมันใหญ่บ่น้อมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันเย้สวัสดีครับต้นไม้ เป็นไงบ้าง
ลืม
นี่ครับพยุง
ดีอย่าเดิน
พยุงสี่เดือน นี
อย่าไปอย่าเพิ่ง่ไป
พยุงสี่เดือน งามบ่ครับกำลังแตกยอดอ่อน เพิ่นได้ฝนสั่นแล้วนี่ยางนา
อืมแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อ
นี่ยางนาโอ้เสียงปลาบ่อนปลาได้ยินเสียงคนครับเอาเงี้ยมาป้อนมันหลังจากที่ปลูกไว้สี่เดือนต้นยางนาบ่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 ค่อยขึ้นดีปานใดครับสี่เดือนได้ส่ำนี้นะแต่ว่าพะยุงกับมะข่านี่เข้าท่าอยู่ครับใช้ได้ใช้ได้แต่ว่ายางนาบ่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 ใหญ่ ตัวนี้ขิงเด้ โอ้ นี่นะครับจากการลองผิดลองถูก ครั้งแรก ลองผิดลองถูกครั้งแรก เนี่ยมันแทงแทงยอดอ่อนขึ้นมาอยู่ ต้นมะม่วง ต้นยางนา ก็ก็มีต้น ยางนาไงบ่เต็มที่ปานใดครับ นี่ครับฝั่งนี้สิมีแต่ยางนา ไงบ่เต็มที่ปานใด มันเป็นเพราะว่ามัน ดินบ่ดีคือจั่งใดก็บ่รู้นะครับเพราะว่ามันเป็นดินสระขุดใหม่ อันนี้ต้นกล้วยมีพี่เลี้ยงเด้อันนี้นี่นี่ อันนี้มีทางนี้มีพืชพี่เลี้ยง อันใดมีพืชพี่เลี้ยง ก็ถือว่างามจากขึ้นมาจากหน่อยอยู่นะ อันนี้จังต้นนี้ยังบ่ปานใดครับ เอามาปลูกส่ำใดก็ยังอยู่ส่ำเก่าอยู่ ต้นนี้สิรอดบ่บุเนี่ยน้อยคัก ต้นกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงบ้างเป็นบางส่วน โอ้ตัวนี้แทงแตกใบงามครับ ผ่านผ่านผ่าน ยางนาล้วนๆทางเนี่ย ก็ถือว่าบ่ใหญ่แต่ว่าแทงใบอยู่ครับแตกใบอยู่ ก็ต้องรอเบิ่งว่ามันสิ เป็นจั่งใดแหน่ ปีนี้ถือว่าน้ำน้ำบ่ค่อยดีปานใด ปีนี้น้ำไม่ค่อยดี ปกตินี่ครับน้ำนี่ท่วมขึ้นมาบักสูงเลยอันนี้ ขาดไปประมาณสักสองเมตรกว่าๆพุ่นล่ะ ต้นนี้ก็งามอยู่ แตกใบแท่งใบ ค่ะ อันนี้ผักติ้ว มาฆ่ามาฆ่าเขาทาเลยครับ มาฆ่าเต้มาฆ่าโมมาฆ่าป้าเนี่ย แม่นบ่บุผมเอิ้นถือบ่บุ มะค่ามะค่า พวนครับอันนี้แตกเป็นพุ่มเลย ถือว่าผ่านมะค่า แต่ว่าอย่างนั้นนี่เดี๋ยวต้องรอชมติดตามตอนต่อไปอีกอยู่ครับ ว่าสิเป็นจังใดแนวใดแบบใด โอ้สะออนสะออนต้นไม้แล้ว พวน ขึ้นบ่หยุดบ่หย่อนเลย ขึ้นอุตลุด พวนแท่งนอหลายครับ นี่ครับแปดสิบบาท ต้นละแปดสิบบาท ถือว่ากินเกินคุ้ม มีถั่วด้วยถั่วลิสงด้วยอันนี้สามารถกินได้เลยครับ ถั่วลิสงนี่กินได้เลยเดี๋ยวผม ฟังเสียงยำ อืมหวาน อืมหมกนาว หมกนาวนี่ปลูกพร้อมกันครับ กอไผ่ หมกนาวก็ออกหน่วย ต้นมะขามป้อม โอ้ มาปีนี้บักมี่ใหญ่แล้ว อันนี้ปลูกพร้อมกันครับ ปลูกพร้อมกันกับเอ่อ กอไผ่ อืม รอดจีดอกต้นใหญ่แล้ว ทับทิมสยามเนี่ย ปุยฝ้ายเนี่ย แต่หูเวลาเป็นหน่วยมามันจะเป็นอะไรบุ นี่ส้มโอทับทิมสยาม มันบอกผิดดิเนาะ <laughs> ลืมครับลืม ต้นมะเขียบมะเขียบหรือว่าน้อยหน้า แซ่บครับ เขียบเนื้อเขียบหนัง ครับแต่งขึ้นธรรมชาติ โดยที่ไม่ใช้สารเคมี เอาในมาปลูกเมื่อวาน นะครับ ผลสรุปโดยรวม ต้นมะค่าต้นพะยุง ผ่านครับ แต่ว่าอย่างน้านี่ บ่ปานใด อยู่ในเกณฑ์ที่ต้อง รอว่ามันสิรอดบ่ <laughs> น้ำบ่หลายครับได้น้ำบ่หลายปีนี้ บ่ฮู้สิพอหน้าแล้งบ่แต่ว่าปลาในน้ำหลายหลาย เดี๋ยวมื้อนี้สิได้ เอาเองก่อนเมล็ดอินทผลัมกับเมล็ดพุทราจีน ซื้อมากินครับ ในมันมา ลงหลุมลงดินลงเบิง ลงไปซื้อนะครับ คือเกิดบ่เกิดก็ ถือว่ากลายเป็นการทดลองไปเนาะ นี่ครับ ให้อาหารปลาครับลองเบิ่งครับมันเป็นไงสวดปะ
อันนี้
โอ้ ผักบัว
ดีมา
นี่แต่ปลานิ้นครับ เฮ้ยสวรรค์สวรรค์สวรรค์ ปีใหม่นี่จะได้มาซีไม่ดอกคือ
ดีมา
คิดว่า อันนี้อาหารนี่ไม่ได้ให้เป็นประจำนี่ครับ โดนโดนหมดเลยจะให้ทีหนึ่งส่วนเพราะว่าให้เขาเป็น เขาเป็นปลากินพืชบ่ปลานิล เขาก็หากินน้ำมันนี่แหละ บอกไม่ไม่ไปนี่แหละ หากินน้ำหยามหยังไป โอ้ ผ่านผ่านผ่าน โอ้ยครับ ตอนนี้ใส่ก็สิประมาณขนาดฝ่ามือเนี่ยครับ ใส่ บ่ได้มีเวลา ออกมา อยากงานอยู่ครับ พักผ่อนหมู่บ้านนี่โอ้ย เมื่อยครับ นี่นะครับจาก จากคูสาขุดไม้โล้นๆบ่มีหยังก็ เริ่มสิ มีต้นหมอกต้นไม้ขึ้นมีต้นหมากส้มโอ ต้นหมากมี่ต้นหมากเขียบ ต้นกล้วย ต่อไปก็สิมีไม้ป่านะครับ สิเป็นจั่งใดน้อ ก็ขอ สอบถามท่านผู้รู้ครับว่าผมสิเฮ็ดหยังเฮ็ดจั่งใดต่อไป อ้าว โอ้ ตัวใหญ่ก็มีอยู่เดะครับ คิดว่า ให้มันบ่อนมันขึ้นตุ้มเลยว่าหั่น บ่อนแฮงอยู่ตัวใหญ่ขึ้นมา โอ้ปลานิลก็มีไป ปลานิลปลาใน ปลาขาวนะครับ ลาบแซ่บตะไน ครับให้อาหารปลาเดี๋ยวผมสิลองขุดขุดหลุมจัก ห้าหลุมหกหลุมเบิ่งสิลงอินทผลัม โอเคครับให้อาหารปลาเสร็จสิ้นละ ครับขุดหลุมแล้วแล้วหกหลุม ผมสิใส่ไป <coughs> หลุมละ สองเม็ด อันนี้ขอเป็น อินทผลัมไม่เอา เดี๋ยวพ่อจะลองทดลองเล่นๆขำๆไม่ต้องคิดอะไรมาก นี่นะครับ กบซื้อดิครับบ่เหยียบให้มันแน่นเนี่ย กบไปซื้อนี่แหละ ทดสอบ แน่แน่ ทดสอบทดลองเล่นๆไปครับ เกษตรขี้ข้านเหมือนสินะครับ เกษตรขี้เกียจเกษตรที่ไม่ค่อยมีเวลา หลบลูกหลบไป เออเนี่ยครับเอาลงนี่ไปซื้อเนี่ยเนี่ย <laughs> พาลูกสาวมาให้มาหน้าครับ <coughs> จ๋า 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 เออนะครับไม่ได้ขึ้นมา <coughs> ก็ได้เห็นทฤษฎีนี้แต่ครับ ก็คิดว่าในป่า รถมาซื้อมันยังเกิด อันนี้ผมไม่คิดว่า คนมาขุดหลุมแท้ไม่ต้องต้องเกิด แม่นบ่ผมคิดถือว่าบ่ อืม สอง ถ้า ผิดพลาดประการใดก็อย่าหัวเราะกันเด้อ บ่ค่อยมีเวลาเลยมาเฮ็ดหรอกครับส่วนมากก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯพุ่นล่ะ อันนี้ มา ร่วมงานบุญกฐินเพิ่น ก็เลยได้เม็ดอินทผลัมมากับ เม็ดพุทราจีน ซื้อมากิน ในโอกาส ทดสอบและทดลอง
อืมเล่นพอแล้ว
หกหลุมครับ เสาร์นี้ โปรดติดตามตอนต่อไป ชินพรชาแนลครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เราจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง มาให้คุณชม ไอ้กี่บ๊ายบายสิ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ยิ้มหวาน โอเค ส่งท้ายด้วยครับ บรรยากาศ กว้างๆครับช่วงกว้างๆ สวัสดีครับ